ยุคนี้แม้เป็นยุคกึ่งกลางพุทธกาลก็จริง คนเราจะพบธรรมะของแท้นั้นยาก แต่ก็จะมีคนไม่น้อยเหมือนกัน ที่ตะเกียกตะกาย และรู้ภายในวัฏสงสาร มีเทคโนโลยี มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่เชี่ยวชาญในการสื่อสาร และการกระจายข่าว การกระจายความรู้ในทางพระพุทธศาสนา การปฏิบัติที่ถูกต้องมีมากในยุคนี้ ดังนั้นเราก็ต้องยกความดีให้กับเทคโนโลยีเหมือนกัน ก็จะมีคนจำนวนไม่น้อย และส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นคนรุ่นใหม่ ที่เห็นภายในวัฏสงสาร และเห็นประโยชน์ของการปฏิบัติธรรม และเห็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติธรรมเพื่อพระนิพพาน กระตือรือร้นมากขึ้น และตั้งใจปฏิบัติ เพื่อไปสู่มรรคผลนิพพานมากขึ้น แต่ในส่วนของผู้ที่ตั้งใจปฏิบัติกับผู้ที่จะไปได้ถึงจริงๆนั้น มันก็ยังมีเปอร์เซ็นต์ที่ต่างกันมากเลยทีเดียว เพราะนิสัยของคนรุ่นใหม่นั้นเป็นอะไรที่ใจร้อนและต้องการการวัดผลต้องการคะแนนว่าตัวเองทำได้ดีมากน้อยขนาดไหน และเป็นคนมีอีโก้สูงอัตตาสูง นี่แหละมันก็จะเป็นเครื่องขวางกั้นมรรคผลนิพพานเหมือนกัน แต่ไม่ต้องห่วงหรอก ถ้ามีการปฏิบัติที่ถูกไปเรื่อยๆ และมีการลดละอัตตาด้วยความพยายามเห็นตัวเองว่าตัวเองยังมีข้อบกพร่องด้านใดไปเรื่อยๆ มันก็จะเป็นการสร้างเหตุปัจจัยเพื่อบรรลุมรรคผลนิพพานภายใน7ชาติได้เช่นเดียวกัน คนเราที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้อย่างน้อย ก็ต้องปฏิบัติให้ถึงญาณสังขารูเปกขาญาณหรือญาณที่11นั่นเอง ก็เป็นที่แน่นอนว่าเกิน 99% เลยทีเดียวว่าจะบรรลุมรรคผลนิพพานภายในชาติปัจจุบัน หรือไม่ก็ชาติหน้าแบบไม่คลาดแคล้วเลยทีเดียว ก็ไปเกิดเป็นเทวดานางฟ้า และไปฟังธรรมจากพระอริยะเจ้าข้างบน จากเทวดาพระอริยะข้างบน เมื่อได้ญาณสังขารุเปกขาญาณแล้ว เป็นเครื่องการันตีว่าจะสามารถฟังธรรมและบรรลุธรรมได้แน่นอน ดังนั้นก็ขอให้พวกเราตั้งอกตั้งใจ สู้กันต่อไป จะได้อะไรก็ช่างมัน จะไม่ได้อะไรก็ช่างมัน ขอให้ทำเต็มที่เพื่อมรรคผลนิพพานก็พอ
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ